बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित घोर।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่ แปดสิบสาม ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญ นั่นก็คือจะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพระมหาสถูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดีย เรียกว่ามหาสถูปเกสเรีย จะเป็นอย่างไรนั้นเรียนเชิญทุกท่านไปชมพร้อมๆกัน เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก นั่นก็คือชมพูทวีป โดยโปรแกรม Google Earth จุดที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้เป็นลักษณะทรงกลม ที่นี่ก็คือพระมหาสถูปที่ตั้งอยู่ที่แคว้นวัชชี ซึ่งมีเมืองหลวงก็คือเมืองเวสาลี ตั้งชื่อตามนามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง เรียกว่ามหาสถูปเกสเรียหรือเกสริยา ความสำคัญของมหาสถูปนั้นเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดพร้อมๆกัน นี้คือมหาสถูปที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นสถูปโบราณ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเกสเรียหรือเกสริยา อำเภอบูรพาจัมปารัน รัฐพิหารประเทศอินเดียห่างจากปัตตนะซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรทางทิศเหนือ และห่างจากเมืองเวสาลี ห้าสิบหก กิโลเมตรทางทิศเหนือเช่นกัน ในอดีตนั้นมหาสถูปแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตแดนแคว้นวัชชี ซึ่งมีเมืองหลวงก็คือนครเวสาลีหรือไพศาลีในสมัยพุทธกาล พระมหาสถูปนั้นได้มีการก่อสร้างตั้งแต่ยุคพุทธกาลเป็นต้นมาแล้วก็ต่อเติมมาหลายยุคหลายสมัยหลายราชวงศ์เช่นยุคเมารยะยุคสุงคะยุคคุปตะและก็ยุคสุดท้ายก็คือยุคปาละก็คือประมาณพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย เป็นต้นมา นี้เป็นภาพถ่ายมุมสูงนำเอาโดรนไปถ่ายทำมาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นมุมมองทางเบื้องสูงจะได้ให้ทัศนียภาพที่แจ่มจรัสชัดยิ่งขึ้น จะสังเกตเห็นว่าสถูปเกสเรียแห่งนี้ได้บูรณะเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น อีกครึ่งนั้นก็ยังมีวัชพืชและต้นไม้ปกคลุมอยู่มองไกลๆก็จะเหมือนกับเนินทั่วๆไปแต่ถ้าเราเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นเป็นสถูปขนาดมหึมาที่ก่อด้วยอิฐแดง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอิฐที่จะมาก่อใช้ไปทั้งหมดกี่แสนก้อน นี้ก็จะเป็นภาพเก่าสมัยที่มีการบูรณะใหม่ๆก็จะเห็นร่องรอยของถนนที่กำลังเริ่มมีการทำทางลาดยางสมัยก่อนนั้นก็จะเป็นทางลูกรังทั่วๆไป ฝุ่นคลุ้งเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นทัศนียภาพให้ท่านทั้งหลายได้ชมมหาสถูปเกสเรียซึ่งก็มีการเริ่มก่อสร้างกำแพงแนวรั้วเพื่อกันพื้นที่ไว้ให้รอบขอบชิด นี่ก็จะเป็นป้ายภาษาอังกฤษและภาษาฮินดี บอกว่าให้รถนั้นจอดด้านนอกของโบราณสถานนั่นก็คืออยู่ที่ข้างถนนไม่อนุญาตเข้าไปข้างใน หลังจากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเดินเข้าไปชมบริเวณด้านในซึ่งก็มีการก่อสร้าง กำแพง รั้วรอบขอบชิดเป็นที่เรียบร้อย เราเดินทางไปวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่สถานการณ์โควิดจะระบาดขึ้นทั่วโลก มหาสถูปแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นมหาสถูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียแต่ก็ยังมีสถูปที่ใหญ่กว่านี้อีก นั่นก็คือสถูปที่เลาริยะนันทันกาห่างจากเกสเรียนี้ไปประมาณเกือบร้อยกิโลเมตร เป็นสถูปโบราณเหมือนกัน ก็จะนำพาทุกท่านเข้าไปชมบริเวณใกล้ๆมองไปก็จะเห็นทัศนียภาพของสถูปเกสเรียวันที่เราไปนั้นฝนเพิ่งหยุดตกก็จะสังเกตเห็นมีรุ้งกินน้ำอยู่เหนือพระสถูปเป็นนิมิตหมายอันดีงามมีแสงเงินแสงทองของพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเล็กน้อยทำให้บรรยากาศน่าดูน่าชมมาก นี้ก็จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ของกรมโบราณคดีของอินเดียหรือกรมศิลปากรที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านโบราณคดีของประเทศอินเดียได้เขียนประชาสัมพันธ์ไว้ให้ผู้คนได้อ่านทั้งที่เป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาฮินดีแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อ่านกันมักจะเดินไปแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับกัน ความสำคัญของมหาสถูปนั้นสถูปที่นี่มีความสำคัญอย่างไรจึงมีการสร้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ เรื่องนี้อาตมาขอรวบรวมมาให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเหตุผลในการสร้างนั้นมีหลายเหตุผล หนึ่งก็คือ เป็นสถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานบาตรแก่ชาวเมืองเวสาลี ในวาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากเมืองเวสาลีเพื่อมุ่งหน้าไปปรินิพพานที่กรุงกุสินาราระหว่างนั้นก็จะมีเจ้าลิชวีและชาวเมืองได้เสด็จตามพระองค์จนกระทั่งมาถึงที่นี่จึงได้โปรดให้ผู้ติดตามได้เสด็จกลับก่อนที่จะกลับนั้นเจ้าลิชวีและชาวเมืองก็ได้ขอประทานบาตรซึ่งพระองค์ก็ได้มอบให้เป็นเครื่องสักการะบูชา เรื่องนี้ก็มีปรากฏในเรื่องราวของพระอาจารย์ฟาเหียนหรือฝ่าเซียนซึ่งเป็นพระสงฆ์จีนที่เดินทางมาอินเดียในปีพ.ศ. เก้าร้อยสี่สิบสามด้วย อย่างที่สองก็คือเป็นสถานที่ประทานเส้นพระเกศาแก่ชาวเมืองเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จแสดงธรรมมาโปรดชาวเมืองที่นี่ก็ได้มอบเส้นพระเกศาให้ชาวเมืองได้สักการะบูชา อย่างที่สามก็คือเชื่อกันว่าเป็นสถานที่แสดงกาลามสูตรเรียกว่าเกสปุตตานิคมแต่ความจริงนั้นเกสปุตตานิคมนั้นอยู่ในแคว้นโกศลซึ่งห่างไกลจากเมืองเวสาลีเป็นอย่างมากดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่น่าที่จะเป็นไปได้ในยุคที่พุทธศาสนาสูญสลายจากอินเดียตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเศษเป็นต้นมาเกสเรียนี้ก็ได้ถูกทิ้งร้างไป หลังจากนั้นชาวบ้านบริเวณแถวนี้ก็สร้างตำนานว่าที่นี่คือพระราชวังของ พระราชานามว่าจักรวรรดิเบนดังนั้นที่ตั้งของสถูปนี้ก็คือพระราชวังของพระราชาพระองค์นั้นและห่างจากสถูปนี้ไปทางทิศเหนือประมาณไม่ไกลนักก็จะเป็นที่ตั้งพระราชวังของพระราชินีก็คือราณีวาสหรือราณีนิวาสและชาวบ้านนี้ก็เชื่อแบบนี้มายาวนานจนกระทั่งมีการสำรวจทางด้านโบราณคดีเกิดขึ้นพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปีค.ศ. หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นายแมคเคนซี่ซึ่งเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษก็ได้มาสำรวจและก็พบเนินโบราณแห่งนี้เขาก็ได้บันทึกเรื่องราวของการค้นพบสถูปซึ่งต่อมาก็คือสถูปเกสเรียแห่งนี้ ไว้ในบันทึกของเขาแต่เนื่องจากเขาไม่ใช่นักโบราณคดีจึงไม่ได้ขุดแต่งแต่อย่างใด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้า หรือปีคศหนึ่งแปดหกสอง เซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกรมโบราณคดีคนแรกของอินเดียก็ได้เดินทางมาสำรวจที่นี่แล้วก็ได้พบซากสถูปขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยวัชพืชและต้นไม้ใหญ่ความสูงที่คันนิงแฮมสำรวจในสมัยนั้นก็คือสูงหกสิบสองฟุตเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ฟุตเลยทีเดียว เขาจึงได้สำรวจขุดค้นและได้สเก็ตภาพอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้จะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณยอดแหลมนั้นยังมีลักษณะเป็นโดมขึ้นไป แต่ว่าด้านข้างนั้นก็ปกคลุมด้วยวัชพืชหมดแล้ว ที่สำคัญก็คือมีการค้นพบยอดเสาของพระเจ้าโศกเป็นสิงห์หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเสานั้นหักเหลือแต่ยอด ปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าเก็บไว้ที่ใด ในบันทึกของอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมนั้นก็ยังได้กล่าวว่าทางทิศเหนือของสถูปเกสเรียแห่งนี้ ก็เป็นที่ตั้งของพระราชวังของมหาราณีหรือมหาราชินีเรียกว่าราณีวาสก็คือที่อยู่ของพระราชินีนั่นเองอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้ไปสำรวจแล้วก็ได้ขุดพบ ซากของวิหารขนาดใหญ่ก่อด้วยอิฐแดงทำเป็นห้องสี่เหลี่ยม ภายในนั้นก็ประดิษฐานพระพุทธรูปหินดำสมัยปาละ ความสูงนั้นก็ประมาณสี่ฟุตเศษๆขั้นต่อมาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดหรือปีหนึ่งแปดเจ็ดแปดพระพุทธรูปหินดำนี้ก็ได้ถูกย้ายโดยบังกะลีบาบูซึ่งมาจากโรงงานรามก้าอินดิโก้ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ปัจจุบันเราก็ไม่ทราบว่าถูกขายทอดตลาดที่ไหนหรือไปเก็บไว้ที่ใดแล้ว เมื่อคันนิงแฮมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาสำรวจในปีหนึ่งแปดแปดศูนย์ก็ไม่พบพระพุทธรูปองค์นี้แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนักโบราณคดีชาวอินเดียก็ได้ไปสำรวจตรงบริเวณที่เป็นราณีวาสก็คือตรงบริเวณที่เป็นป่าตาลแล้วก็ได้พบร่องรอยจึงมีการขุดแต่งขุดค้นก็ได้พบ แนววิหารซึ่งเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์ตามที่อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้กล่าวไว้นั่นเอง เมื่อเราได้ไปสำรวจป่าตาลซึ่งอยู่บริเวณทางด้านเหนือของสถูปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พื้นที่ก็ถูกไถราบไปหมดสิ้นเพื่อปรับเป็นที่ปลูกพืชแต่ก็มีร่องรอยของอิฐโบราณเต็มไปหมด ก็น่าเสียดายที่บริเวณแห่งนี้ยังไม่ได้รับการคุ้มครองยังเป็นพื้นที่ของชาวบ้านอยู่ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือปี หนึ่งเก้าสามสี่ ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่บริเวณแถวนี้ทำให้สถูปนั้นทรุดตัวลงมาจากเดิมที่สูงถึง เจ็ดสิบ ฟุต หรือ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เมตร วันเวลาผ่านไป เก้าสิบเจ็ด ปีนับตั้งแต่คันนิงแฮมมาสำรวจจนกระทั่งถึงพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง หรือปี หนึ่งเก้าห้าแปด กรมโบราณคดีอินเดียจึงมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตรียมการที่จะเริ่มเวนคืนที่ดินซึ่งเจ้าของที่ดินก็จะเป็นชาวมุสลิม จนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือปี หนึ่งเก้าเก้าแปด กรมโบราณคดีของอินเดียจึงได้ส่งนายเคเคโมฮัมเหม็ดเป็นหัวหน้าหน่วยงานสำรวจทางด้านโบราณคดีเข้ามาขุดค้นจึงได้เผยให้เห็นเป็นสถูปขนาดใหญ่อย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นขณะนี้ แต่การบูรณะนั้นไม่ทราบว่าบูรณะถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่เพราะมีการก่ออิฐเพิ่มเติมขึ้นมาให้เป็นลักษณะทรงกลมทั้งที่ความจริงนั้นแม้สถูปแห่งนี้จะเป็นทรงกลมแต่ก็เป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ดังนั้นเมื่อมีการขุดค้นเปิดหน้าดินออกมาจึงจะเห็นลักษณะของสถูปองค์จริงนั้นเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมอย่างที่ทุกท่านเห็น ปัจจุบันนี้สถูปเกสเรียมีพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่สามงาน ความสูงในปัจจุบันก็คือ ห้าสิบเอ็ด ฟุต แต่ว่าบางท่านก็เขียนบอกว่า หนึ่งร้อยสี่ ฟุตเลยทีเดียว เส้นผ่าศูนย์กลางนั้นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ฟุต หรือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ได้รับการบูรณะเพียงครึ่งองค์ เริ่มมีการบูรณะตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ในเบื้องแรกนั้นก็มีการเวนคืนพื้นที่จากชาวบ้านทั้งหมดนั้น ห้าสิบสอง ไร่ แล้วก็ก่อเป็นกำแพงอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นเป็นแนวกำแพงที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ขณะนี้ สถูปเกสเรียนี้หลายท่านสันนิษฐานว่ามีลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกับสถูปบุโรพุทโธที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียเนื่องจากว่าในขณะที่มีการขุดค้นนั้นก็ได้พบสถูปนั้นทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปทั้งหมดหกชั้นและแต่ละชั้นนั้นก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางชนะมารแต่ว่าลักษณะโครงสร้างฐานนั้นไม่เหมือนบุโรพุทโธเนื่องจากบุโรพุทโธนั้นทำเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมแต่ว่าสถูปที่นี่นั้นเป็นลักษณะทรงกลมเหมือนกับเจดีย์ชเวดากองในประเทศพม่าและถ้าเป็นอินเดียก็เหมือนเจดีย์ที่เลาริยะนันทันกาโครงสร้างจึงเป็นลักษณะทรงกลมอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพขณะนี้ บริเวณดินใกล้ๆกับสถูปเกสเรียนั้นน่าจะมีความเค็มมิใช่น้อยเพราะสังเกตเห็นว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆเกลือขึ้นที่อิฐขาวโพลนเต็มไปหมดแล้วก็อิฐเก่าโบราณนั้นก็สึกกร่อนไปเยอะเลยทีเดียว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาทางรัฐบาลอินเดียก็ได้ให้งบประมาณในการบูรณะขุดแต่งเพิ่มเติมมาเรื่อยๆในอนาคตนั้นก็จะมีการบูรณะทั้งองค์แต่ที่น่าสนใจก็คือทางหน่วยงานที่สำรวจทางด้านโบราณคดีก็มีการขุดค้น บริเวณรายรอบของสถูปและก็เห็นแนวของวิหารคดก่อด้วยอิฐยาวเหยียดเลยทีเดียวอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ก่อด้วยอิฐแดงโดยทั่วไปนั้นวิหารคดมักจะทำเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าที่นี่นั้นวิหารคดนั้นทำเป็นลักษณะวงโค้งกลมเหมือนกับสถูปก็คือเป็นลักษณะทรงกลมนั่นเอง วันที่เราไปนั้นเขากำลังมีการขุดแล้วก็เผยให้เห็นร่องรอยของวิหารคดและวิหารทรงสี่เหลี่ยมอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้น่าจะเป็นวิหารที่สำหรับพักของพุทธบริษัท เกสเรียปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเก็บค่าเข้าชมแต่อย่างใดที่ข้างๆสถูปนั้นก็ยังมีวัดฮินดูมาสร้างไว้เรียกว่าราชมาตามันดิน ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาก็เป็นที่สักการบูชาของชาวฮินดูบริเวณใกล้เคียงแห่งนี้ ในอนาคตทางรัฐบาลกลางอินเดียก็มีโครงการที่จะสร้างทางด่วนจากอรังคบาทในรัฐพิหารไปยังเมืองชัยนครหรือไจนาก้าซึ่งเป็นเมืองที่อยู่พรมแดนติดกับประเทศเนปาลเป็นถนนสี่เลนตอนนี้ก็เริ่มมีการเวนคืนที่ดินใกล้กับสถูปเกสเรียแห่งนี้ ในอนาคตถ้าทางด่วนนี้เสร็จก็น่าจะมีความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น ท่านผู้ชมทุกท่านสถูปเกสเรียนับเป็นโบราณสถานทางด้านพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังเหลือรอดมาจนกระทั่งถึงพวกเราในปัจจุบันนี้นับว่าเป็นสถูปที่มีความสำคัญและก็โดดเด่นที่สุดในประเทศอินเดียในยุคปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในคราวต่อไปขอเจริญพร